สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิว Moon กีตาร์สตาร์นะครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูกันอ่าดีกว่าเนาะว่าการใช้งานตัวเนี้ยใน พี วี พี นะครับ มันจะเป็นยังไงบ้างเนาะก็ผมเปิดได้ใน ไอ ดี เกลือนะครับ ก็จะมารีวิวใน ไอ ดี เกลือเลยนะอ่ะก็ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับผม ที่ผมจะรีวิวในเดือนนี้เนาะเพราะว่าผมได้รีวิว บราวนะครับผมบราวจักรพรรดิล็อก และก็โคนี่นะครับผมโคนี่คีย์บอร์ดสตาร์ไปแล้วนะครับ ก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับ ผมเหลือแค่ตัวนี้ที่ยังไม่ได้รีวิวนะ ก็สามตัวนี้เป็นตัว Ranger ใหม่ประจำเดือนมีนาคมเลย หรือว่าครบรอบแปดปีนั่นเองนะครับ โอเค ไม่ต้องช้าๆครับ เรามาดูตัวละครนี้ดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ Moon กีตาร์สตาร์นะครับผมเป็นสายพลังนะครับธาตุไม้นะ ระยะโจมตีเนี่ยยืนใกล้เลยนะครับเจ็ดสิบจุดนะครับผมถือว่าเป็นตัวแทงได้นะ ใช้แร่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับถือว่าใช้แร่มากอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้มากเกินไปเนาะตอนนี้มันก็มี buff ประจำเดือนด้วยนะครับ คงจะใช้แร่น้อยลงอยู่ แต่ว่าผ่านเดือนนี้ไปเนี่ยคงจะใช้แร่เหมือนเดิมนี่แหละครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม status ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะครับ แล้วก็มีความเร็วในการโจมตีเนี่ยเร็ว ความเร็วการเคลื่อนที่ปกตินะครับ มีความสามารถ Ranger ธรรมดาเนี่ยเป็นนัยน์ตาแห่งวิญญาณ ความสามารถ hyper เนี่ยเป็นสร้างร่างโคลนนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ ความสามารถ hyper นะครับ ผมก็ใส่เกียร์ธนู โล่ เข็มขัดหลบ skill ไปนะครับผมจนมันมี status ประมาณนี้นะครับ หลบ skill ประมาณห้าสิบนะครับ ใช้ skill ประมาณเก้าสิบอ่าแปดสิบห้านะครับ แล้วก็มีต้าน skill ประมาณเก้าสิบเอ็ดนะครับ เออ หลบหลีกหลบหลีกอีกห้าสิบเอ็ดนะครับ อ่ะ แล้วก็มาดู skill ดีกว่านะครับ skill ที่หนึ่งนะครับผมมีเพิ่มอัตราการหลบหลีกห้าอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขออภัยด้วยที่พูดผิดนะครับ มีเพิ่มอัตราการหลบหลีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังชีวิต สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill นี้กว้าง สามร้อย จุดนะครับ ถือว่ากว้างพอสมควรเลย ตัวนี้ buff หน้าป้อมนะครับ ผมลองลองเล่นแล้วนะครับ skill ที่สองนะครับผมในร่าง Ultra มียกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูลดการต้านทักษะของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดการต้านทักษะของศัตรูนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขออภัยที่พูดเร็วไปนะครับ โอเค แล้วก็มี damage ยี่สิบแปด เท่านะครับ แล้วก็โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับ อ่า skill นี้กว้าง สองร้อยแปดสิบ จุดนะครับผม ถือว่าไม่กว้างมากนะ ไม่กว้างมากนะครับ พอได้อยู่ โอเค มาครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุยไปไปดูแบบรูปร่าง skill คร่าวๆ เอฟเฟกต์ skill ของมันเนาะว่าอ่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ในด่านที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด สามร้อยเก้าสิบหก นะครับผม สามร้อยเก้าสิบหก เนาะ มาครับ let's go ครับผม คือตัวเนี้ยนะครับผมผมมองว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยใช้งานได้นะ เอาไว้เป็นตัวแทงได้นะครับ นี่ครับ skill ที่หนึ่งอ่าเท่พอสมควรเลยนะครับอ่ะ skill ที่หนึ่งไหมไม่มีนะครับอันนี้ skill ธรรมดานะครับโอเค skill สองเนี่ยผมมองว่ามันออกยากอยู่นะ ผมลองใช้แล้วอ่ะมันออกยากไปหน่อยนะครับนี่ไง skill สองปึ๊บนี่เห็นไหมครับกระเด็นอยู่นะครับเมื่อกี้เพื่อนบังนะครับขอไปด้วยอ่ะเอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบนะครับผมมา skill skill ออกไหมนี่ครับ skill สองไม่ก็ออกอ่ะมันก็ตายอยู่อ่ะ skill สองโอ้โหโดน stun นะครับเรียบร้อยนะครับหลบ skill ไม่ค่อยมีนะครับผมโอเค skill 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 สองหน่อยคือ skill สองไม่ก็ออกเปี้ยงนี่ไงออกแล้วนะครับเห็นไหมมันกระเด็นอยู่นะครับกระเด็นอยู่นะโอเค auto ไปเลยเปี้ยงนี่ไงถือว่ากว้างอยู่นะถือว่าอ่ากว้างกว้างแบบประมาณสักเอาง่ายคือมันสามารถอ่ากว้างจนไปถึงตัวแท้งได้ครับแบบว่าตัวระยะโจมตีประมาณสักสองร้อยหกสิบ สองร้อยแปดสิบจุดอะเออถึงอยู่นะครับระยะโจมตีของมันเนาะใน skill ที่สองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะมาเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นใน พี วี พี เลยแล้วกันผมก็เตรียมไว้แล้วนะทีมสำหรับ พี วี พี นะครับเพิ่งรีลีกมานะครับผมก็อยู่เพชรสามนะครับโอเค ไอ ดี เกลือผมจบลีกเพชรหนึ่งนะอู้เจอบลาจักรพรรดิล็อกด้วยนะครับทีมนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวลองสู้ดูแล้วกันนะครับผมมา let's go ครับผมก็เอาทีมนี้ใช้เลยนะครับมี Moon อ่ากีตาร์กีตาร์สตาร์อยู่ในทีมด้วยนะครับในทีมที่สามนะเอ้ยในในทีม A เออเอ้ยในทีม B เออขออภัยด้วยพูดผิดนะครับนี่ครับอาจจะสังเกตยากหน่อยนะเพราะว่าผมเนี่ยเอ่อมีผมปล่อยตัวเยอะนะครับเพราะว่าผมกลัวว่ามันจะแพ้นะครับเออโอเค Moon กีตาร์สตาร์นะครับก็อย่างที่เห็นนะว่ามันยืนข้างหน้าได้นะครับเออถ้าเกิดว่ามีเกียร์ดีๆให้มันสักหน่อยหรือว่าปั้นเป็นร่าง Ultra Max เนี่ยมันน่าจะยืนได้มากกว่านี้นะครับแต่มันเป็นตัวธรรมดานะผมแนะนำว่าปั้นตัว collabo สายแท้งดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะมีพลังแฝงหรือว่าเอ่ออะไรนี่แหละพิเศษนะครับผมอย่างเช่นโทว่าแบบเนี้ยเออมันมีค่าแฝงนะครับกับเซอร์สนะนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อแบบไม่มีตัว collabo สายแท้งจริงๆอ่ะก็ปั้นตัวปั้นตัว Moon กีตาร์สตาร์ได้ครับแต่ว่าผมแนะนำว่าให้ปั้นเบาไฟก็จะดีกว่านะถึงแม้ว่ามันจะตัวเก่าแต่มันมี combo ตัดแร่ไงหลบ skill ผมคิดว่ามันน่าจะพอพอพอกันนะสำหรับ Moon กีตาร์สตาร์กับบราวไฟอะครับอืมโอเคปึ๊บปึ๊บอ่ะน่าจะสามารถชนะได้นะครับว่าจะไม่ใช้ item แต่ว่าไม่ประมาทดีกว่า นี่ครับนี่เห็นไหมอ่ามันยืนได้อยู่นะเห็นไหมเห็นไหมเออสามารถ buff หลบหลีกกับเพิ่มพลังชีวิตให้เพื่อน แล้วก็สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นมี damage ยกเลิกผลลัพธ์ buff อะไรอีกด้วยนะครับผม แต่ติดอย่างเดียวคือมันไม่มีทะลุอมตะครับ มันไม่มีทะลุอมตะนี่แหละ skill สองถ้าเกิดว่ามันมีเนี่ยบอกเลยว่าสุดมากๆนะครับ โอเค คือผมกะว่าจะเอาเซสนะออกแต่ว่า <laughs> คือหวังจะจะหวังพึ่ง damage Moon กีตาร์สตาร์อย่างเดียวมันก็ไม่ได้เนาะมันก็ไม่ได้แรงอะไรมาก ก็อย่างที่เห็นในอ่าที่ผม test ไปใน stage หลักนะ damage แทบจะไม่เข้าบอสเลยนะครับ ในร่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ เวลเวล ultra นะเออเวลธรรมดา เออไม่ใช่เวลธรรมดาเนี่ยเวล ultra เออ <laughs> ถูกแล้วนะครับ โอเค มา let's go ครับผม รอบนี้ไม่รู้ว่าจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะ แต่ก็ลองสู้ดูเจอเจสสิก้าแสงนะครับ มา โอ้โห โดนน้ำแข็งก่อนเลย อ่าโทวะ ตัวโห โทวะ โอเค Moon กีตาร์สตาร์ buff อยู่นะครับ buff skill ที่หนึ่งอยู่ อ่ะ skill สองไหมอ่ะ skill สองเปี้ยงโดนไหม ไม่โดนนะครับ รูปไอคอน skill มันไม่โดนนะครับ โอเค ผมขอซูมออกแบบกว้างๆเลยแล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะครับ คือกะว่าจะลองแบบโอ้โหเดี๋ยวนะเอ้ย ผมโดน ผมโดนฝั่งศัตรูคือแบบเป่ากระจุยกระจายเลยอ่ะ มีชินโนสเกะกับเจสสิก้าแสงอยู่ทีมเดียวกันมันแม่เจ้าจริงๆเลย เฮ้ย สู้ไม่ไหวคุณผู้ชมผมสู้ไม่ไหวนะ โอเค ผมสู้ไม่ไหว ผมสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอบนี้น่าจะแพ้นะครับผม อ่า ใช่ใช่น่าจะแพ้แหละ ขอดูเกียร์หน่อยแล้วกันนะครับ เกียร์เนี่ย ไม่แน่นะ โอ้โห เกียร์ ผมว่าแล้ว ดาบคิคุจูมันจินะครับผม ว่าแล้วทำไมมันถึงยิงเข้าหนักจังเลยนะครับ โอเค มันเป็นเกียร์เจ็ดดาวที่โกงมากๆนะคุณผู้ชม สามารถยกระดับทีมได้ดีมากๆ ทีมที่แล้วผมสามารถสู้ได้นะ แต่ว่ามีเกียร์แบบนั้นผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน โอเค ทีมนี้ดูแล้วกันนะครับ มา let's go ครับผม หลีกเลี่ยงการสู้กับตัวบินนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เอาตัวกันบินมา มา Moon กีตาร์สตาร์เป็นไง skill ที่ อ้าว skill ไม่ออก ไม่ออก skill บางครั้งก็ไม่ออก skill วับหน้าป้อมนะครับ อ่ะ โดนไปดอกนึงยังไม่ตาย อ่า skill หนึ่งเนี่ยตัวปล่อยมานี้ อ่า ออกอยู่ skill นะครับ โอเค เปี้ยงโดนไหมโอ้โห เมื่อกี้เห็นใส่เห็นใช้ skill อยู่แต่ไม่โดนสักตัว <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค มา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  โอ้โห สุดยอดครับ เห็นได้เห็นได้ชัดเลยนะว่าอ่า Moon กีตาร์สตาร์เนี่ยไม่เหมาะที่จะเอามาเล่นในลีกสูงๆนะ อย่างเช่นแบบประมาณเพชรหนึ่งเพชรสองอะไรแบบเนี้ย คือไม่เหมาะที่จะเอามาเล่นนะ ถ้าจะเอามาเล่นผมแนะนำว่าต้องมีเกียร์ดีๆกับปั้นเป็นร่าง Ultra Max หรือว่า Hyper Max ดีกว่านะ อืม คือที่เห็นอยู่ที่ผมไหวเนี่ย คือมันมีตัวอื่นแบกอยู่นะครับ อ่าปังเนี่ยกระเด็นอยู่กระเด็นอยู่ <laughs> เอลซ่าเห็นกระเด็นอยู่ครับ ไม่รู้ว่ากระเด็นพอบอจระเข้หรือเปล่านะ ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าจังหวะในการใช้ skill มันเหมือนจะโดน Moon กีตาร์สตาร์ในการในการแบบกระเด็นเนาะ โอเค เรียบร้อยฮะ อีกสองอีกสองรอบนะ อีกสองรอบนะครับผม หูยตึงมากเลยอะรีลีกมาคือตึงจัดเลย วูเจอกับทีมนี้ ทีมนี้ ถ้าเกิดว่ามีเกียร์แบบดีๆเนี่ยผมสู้ไม่ไหวนะ อ่ะลองดูแล้วกัน เจอกับดัตนะครับ Moon กีตาร์สตาร์นะครับผมกีตาร์สตาร์ธาตุไม้เจอกับดัตธาตุไม้นะครับ มันจะเป็นยังไงเนี่ย โอเค โดน stun หน้าหงายหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกัน โอเค มา อ่า ยืนยืนยืนไว้ก่อน เอาแตก โอ้โห ตายง่ายมากนะครับ Moon กีตาร์สตาร์นะครับ ขนาดไม่ได้เจอ damage ธาตุไฟที่แบบว่า เออ เอ้ยมันหนักอยู่นี่หว่ามิลิมก็ damage หนักอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันไม่แม่น เออ มันไม่แม่นนะครับ มันไม่ค่อยแม่น แต่ว่ามี buff เอลซ่าให้มันแม่นขึ้นอยู่นะ โอ้โห Moon กีตาร์สตาร์โดนเอลอ่า โดนมิลิมอ่ะ เออ โดนมิลิมยิงดอกเดียวแตกนะฮะ โอเค ผมไม่ประมาทแล้วกันนะ เล่นแบบ safe safe นะครับ ขนาดเล่นแบบ safe safe นะเนี่ย ขนาดเล่นแบบ safe safe นะคุณผู้ชม โดนดัต stun แบบหมดหมดรูปทรงเลยอ่ะ เออ โอเค เดือนหน้าเจอกันครับ เดือนหน้าเจอกันเนาะ collabo ผมเองก็คงจะอ่าเก็บกบครบกบเก็บกบไฮอ่าเก็บกบ hyper เนี่ยครบ ยี่สิบ ตัวเนาะ ก็น่าจะปั้นมูนเยลลี่นี่แหละ เป็นร่าง hyper max เพราะว่าผมไม่ได้บราวนักลองนะครับ เปิดไปประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้า ใบอ่ะ ไม่ได้อะครับ คือเห็นไหม ผมเนี่ยไม่มีโดนจริงๆนะไอดีเกลือผมนะครับ โอเค รอบนี้สามารถชนะได้นะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับ คือมันยืนได้อยู่หรอก แต่ว่ามันก็แค่ยืนได้นี่แหละ เอาเอาไว้เป็นตัวขวางทาง ถ้าจะให้ดีนะ ผมแนะนำให้ใช้เอ่อแนะนำให้ใช้เอ่อโคนี่นะครับ โคนี่มัธยมต้นในการแท้งแทนตัวมูนกีตาร์สตาร์ดีกว่า <laughs> คือมันยังดีกว่าด้วยซ้ำนะ เออ นี่แหละผมเองก็แอบเสียดายนะ คือผมเสียดายตรงที่ว่า ตัวละครออกแบบก็เท่ดีนะครับ แต่ละคร Ranger เนี่ย แต่ละตัวเนี่ยที่ออกใหม่เนี่ยก็เท่ดี แต่ติดอย่างเดียวคือ อ่า skill ไม่ดีเท่าไหร่นะครับอ่ะถ้า skill ไม่ดีแต่ว่ามี combo พวกอ่าหยุดศัตรูหรือว่าตัดแร่เพิ่มแร่ แร่หนืดอะไรแบบเนี้ยมันก็พอจะแบบเออมีข้อดีอยู่แต่ว่านี่มันเป็นสร้างร่างโคลนไงซึ่งส่วนใหญ่คนเขาไม่ค่อยใช้นะครับเพราะว่ามันแค่สร้างร่างโคลนเฉยๆถ้าปล่อยตัวมาแล้วโดนตายแล้วโดนฆ่าตายมันก็เปล่าประโยชน์นะฮะ โอเค โอเครอบนี้น่าจะสามารถชนะได้โอ้โห Moon กีตาร์สตาร์นะครับโดนกระเด็นไปเลยโอเครอบนี้ลุยกันเลยครับผมน่าจะชนะได้นะพอดีว่าเจอทีมที่แบบว่าตั้งห้าตัวแบบนี้ไว้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเกียร์ดีๆก็ตามตัวละครมันก็สู้ผมไม่ได้เพราะว่ามีแค่โมโนริยังโทวัสเซนะบอสจระเข้แค่นั้นเองแล้วก็มีสลิปเป็ดนะครับคือถ้าเกิดว่าเปลี่ยนสลิปเป็ดเนี่ยเป็นเอ็ดเวิร์ดแสงนะครับบอกเลยว่าผมสู้น่าจะไม่ไหว ทีมนี้น่าจะมีเกียร์ดีนะเห็นไหม <laughs> ผมกระเด็นแบบกระเด็นสุดลู่หูลู่ทางเลยอะ สุดลู่หูลู่ตาเออไม่ใช่ลู่หูลู่ทางอะไรผมวะเนี่ยโอเค เรียบร้อยครับอ่า ก็เป็นการรีวิวแบบฉบับโคจินะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าตัวไหนที่ผมคิดว่ามันก็ใช้ไม่ค่อยดีหรือว่าไม่ไม่แนะนำให้ใช้เนี่ยผมก็รีวิวประมาณนี้แหละนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวใหม่ก็ตามถ้ามันใช้ไม่ได้ก็คือใช้ไม่ได้นะครับ โอ้โหดาบคิคุจมาจิโอ้โหผมว่าแล้วผมว่าแล้วโอ้โหมีหน้าแหละทำไมถึงขึ้นเพชรอ่าไม่น่าแหละทำไมถึงขึ้นแบบลีกสูงๆได้จบลีกสูงๆได้นะครับ ดูเกียร์นะครับดูเกียร์ <laughs> บอกเลยว่าถ้าใครเกียร์ไม่ถึงเนี่ยไม่สามารถขึ้นลีกสูงๆได้นะเอาตรง โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับโคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนมาตะเนมินนาบ๊ายบายครับผม